My name is Joanna, Wanna, Wanna, na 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 na, and I wanna, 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 na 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 na. My name is Joanna, Wanna, Wanna, na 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 na, and I wanna, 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 na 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 na. My name is Joanna, Wanna, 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 Wanna.
กล่าวสวัสดีด้วยนะครับ นี่คือรายการ Got Channel โอ้โหสุดยอดนะ วันนี้จะมาเล่น Attack on Titan เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะเวอร์ชันใหม่ล่าสุด เป็นเวอร์ชั่นที่ ไม่ใช่ของไทยอ่ะ แต่ผมปรับเป็นภาษาไทยอ่ะ ก็เลยเป็นอย่างเงี้ย มาเราจะมาลองเล่นคนเดียวกันก่อนนะ ผมจะบอกวิธีต่างๆนะผมจะเลือกเป็นนี้ นี่คือมุมกล้องอะแต่ถ้าใครปรับวันนี้ก็เอาไว้สำหรับคนมีเมาส์เฉพาะมาโครหรือเมาส์อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเมาส์ธรรมดาแนะนำมาให้ปรับอันนี้มันจะดูดีมาก เห็นป่ะ แต่เฮ้ยเจอไททัน ไอ้ไททันมาเป็นของกูมา โอ้ no I know I know ชุย เอาละครับ ยูตะอูยูตะซาจริงใจความตั้งใจ เดียววู้ โดนตาแล้วเว้ย ยูจิ มันจะเขียวมันหนึ่ง เฮ้ยหยอ หุ่ง เอาเฮ้ยโดนจับอ้าวเกิดใหม่แม่งเลย เฮ้ยหยอ เดี๋ยวมีใครบ้างวะ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปสักครู่อ่ะผมจะแบบ เดี๋ยวผมจะไปเดินตรงไปไททันตัวสีเหลืองอ่ะเดี๋ยวค่อยมาต่อ
Till the war's won, I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I had? And I wanna live, not just survive. Sometimes you got to say, don't mean I'm not a believer. And Major Tom will sing along.
มาต่อเลยครับ จากอันนี้ที่แล้ว ฟังเพลงมันๆกันเลยดีกว่า โอเค มาเลยครับ อีกแล้ว อยากเล่นตัวปืนมากกว่าวะ ถนัดปืนเนี่ย ทุย ปืนกากกว่านี้อีก พี่จ๋อ เฮ้ย เฮ้ย มันหันหลังอยู่ เสร็จเว้ย เฮ้ย หันมา ทำห้อง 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 หันมาทำไมครับ เจ็บตาเลยไหม อย่ามาโทษผมนะ อย่าทำอะไรผมเลย นะโมตะ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เวน เวน โอ้ย พลังก้าวมันใหญ่มาก เฮ้ยอ๋อ นี่ เป็นไง เป็นไง รู้สึกไงบ้างเพื่อน โอ้โห คันๆว่ะ เฮ้ยอ๋อ อ้าวเฮ้ย ไกลไกล มันมาหลายตัวกัน เอาตัวนี้ให้รอดก่อน หันหลังสิวะ เป็นไง หันหลังยัง อุ้ย ไปข้างล่างเร็วๆ เดี๋ยวโดน หันหลังแล้ว หันหลังแล้ว เฮ้ยจ๋อ เอา เจ็บ เจ็บ โดน โดน ไง โอ้ย จะตาย จะตาย เปลี่ยนมีด เปลี่ยนมีด เร็ว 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 เฮ้ยจ๋อ โดนตายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เสร็จ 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 ควง ควง เฮ้ย เอา เฮ้ย ผิดว่ะ โอ้ย เกือบ เอา กำลังเมามันนะ โอ้ย เดี๋ยว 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 ขึ้นกำแพง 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 เร็ว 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 เฮ้ย ยอ โอ้ย สู่ความเมืองหวานไกลโพ้น เอามาแล้ว ไป ไป เอ้ย ยอ ไม่ โน เว้ย อย่ากินกู หนูยอมแล้ว เกิดใหม่ดีกว่า เอาละ แต่จะตายกำแพงไปอะ จ๋อ วานอน วานอน เดี๋ยว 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 ขอขึ้นที่สูงก่อน มีคนไหมวะ เฮ้ย มีเนี่ยวะ ไป กูเล็งทางโน้น แหม อ๋อ นี่ นี่ ไปเจอในท่านตัวต่อตัวเลย ยืดต่อสอจริงจอยความต้องจอยเดเดี๋ยวซุย ปั๊บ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  โอ้โหดูเดือดนะมาต่อกันเลยฮะ Got Channel มาต่อเลยมาคุณผู้ชมอะนี่คือไททัน ที่หน้าตาเหี้ยมากอะขอโทษนะพี่พูดคำหยาบพี่อ๋อ ตาบอดเว้ย ทำไรก็ Channel ไม่ได้หรอกมึงเฮ้ยแต่มึงก็ฆ่ากูไม่หลายรอบแล้ว มึงใช่ไหมที่ฆ่ากู เออ <laughs> กูมีวิธีเว้ย ใครอยากเล่นก็ Channel ได้ฮะได้เล่นได้ เดี๋ยวผมจะให้ID การีน่าผมข้างล่างเฮ้ยเจอเด็กว่ะ ข้างล่างอะหรือ Facebook ก็ได้อยากเล่นกับ Got Channel เดี๋ยวผมให้ลิงก์โดดให้นี่โดดของเวอร์ชันนี้ฮะ เอ้ย เล็งหลังดีๆเว้ย มีจะพังในครั้งเดียว มึงเล็งดีๆ โอ้ย รีบเปลี่ยน เล็งดีๆเพื่อนกดแก๊สปันจบ เออ ง่ายว่ะเด็กเอ้ยเด็กเนาะเด็กง่ายกว่าผู้ใหญ่เยอะอู้ยเจออีกตัวหนึ่งว่ะ มาเลยเพื่อนอู้ตัวนั้นเยอะเลย เฮ้ยจ๋อ อยู่ต่อสอดยิงใหญ่ มาเลยก็ชแนลกำแพงเจ้าเฮ้ย เอา เฮ้ยฟันตีอย่างเดียวฟันฟันเฮ้ยเดี๋ยวมันชุ่มเดี๋ยวมันชุ่ม กูว่าแล้วไงมันจับ no no เว้ยเฮ้อ ชักเกอร์ ไปต่อดีกว่า อยู่ที่สูงก่อนมึงเห็นกูละกูสต็อปไว้แป๊บ วอต โอ้ช่างเถอะ เข้าไป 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 เอาลง โอเค แหมศึกสองคนนะใครชนะมา ไปมนุษย์ชนะ อ้าวเวน เอ้ยกูจำได้แล้ว เดี๋ยว ก่อนนะไททันเดี๋ยวกูมา สร้างคอลเลคชัน เดี๋ยวกูมา นี่เอเลนกูฮู้ เนี่ยกูโคตรชอบเลย เออ อู้อันนี้ก็แจ๋วว้าว ไม่เว้ย นี่ใครวะไม่รู้จัก คนไหนวะนี่ไงนี่พระเอกเราอะ ไอยอันนี้ดีกว่า นี่ปรับ ปรับเท่เท่ระเบิดอู้อันนี้ไม่ skin กองสารวัตรเว้ยนี่เป็นไงฮะ มันเลือกกองอื่นไม่ได้เลยเนี่ยว่ะ ตัวปืนต้องเป็นกองสารวัตรอยู่แล้ว เฮ้ยพี่เลือกได้นี่ว่า ทีมสำรวจเว้ยพระเอกกู อ้าว อ้าย ทีมสำรวจเพื่อน เอาผมนี้ก็ได้วะ เนี่ย สังคม นี่ก็ได้วะ นี่แว่น นี่กูโหดร้ายไว้สัตว์ อุ้ยกดผิดละ ไอ้ ไอ้ฮื้อ ไอ้ฮื้อไอ้ฮื้อ อ่า นี่เลยเพื่อน มาเรามาหัดเล่นตัวปืนกันดีกว่า เฮ้ยเล่นตัวปืนต้องเล่นกับคนถึงจะมัน ฮิอีอี ซิตี้ ซิตี้3ได้มิ ซิตี้ ซิตี้ ไอ้ขี้ ไอ้แห่ไอ้แห่เออเฮ้ยนี่ไงกูเจอเอา ใส่พัดเพิ่มทับแปะดิ โอ้ เอ้ยเจอ เยอะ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  เอ่ม เคี้ยวหมากฝรั่งเล่นเลยมั้งสัตว์เอ้ยเซตี้3ไม่มี อ่ะนี่ก็ได้วะ เล่นกับคนเนี่ยมันสุดละ อ้าว มึงอย่าเตะกูนะ แก้ว เดี๋ยวขอเลือกตัวก่อนเพื่อน ผมจะมาโชว์ ตัวปืนที่กูทำ เป็นไง เอาไว้แข่งกับคนนะครับ ใช้ไททันไม่ดีฮะยิงไม่เข้าหลังสาราคอใช้ยากมันก็เยอะ นี่ผมจะมาสอนใช้ ของตัวปืนนะ นี่ กดคลิกซ้ายฮะยิง นี่ยิงธรรมดา นี่2นัดแต่เดี๋ยวรู้สึกหมด มันยิงได้แค่2ครั้งนะแต่ถ้ากดคลิกขวายิงได้ครั้งเดียวอะเป็นแบบ เอา2ปืนเนี่ยรวมกันเลยอะ เนี่ยอย่างเงี้ย ความแรงมันจะแรงมาก ทำให้ไททันตัวเล็กตายตัวใหญ่ไม่อะ ตัวใหญ่ไม่ต้องใส่นั่ง 5-6 รอบก็จะตายอะ เดี๋ยวส่วนหมดพอดีอะ แฮ่นี่นี่ ไหนวะ พวกไททันอยู่ไหนหมดแล้ว เราจะไปหาตัวเล็กกันนะตัวใหญ่กูไม่ให้แล้ว no ทำไม ไม่ no ไอ ชัก เฮ้ยเจอได้ยินเสียงว่ะของตัวเล็กชัวร์เลยไหนวะ เฮ้ยเจอแล้วเว้ย เย้ เย้ ยิงอัดหน้าเอาไม่ตายเอ้ยโดนเว้ยโดนเว้ยโดนเปลี่ยนนัดเร็วเร็ว พุ่ง เอาโดนตาแทนไอ้คู่ไอ้คู่ เป็นไงโดนอะไรมั่งตายอีกแล้ว เดี๋ยว ยิงอ๋อยิงเอียงข้างจำได้แล้ว โดนใครอันนี้โดนอะไร แหลกตัวเนี่ย อ้าว เดี๋ยว แม็กกูจะหมดแล้ว เฮ้ยยิงอัดหน้าเลยเพื่อน ไม่เดี๋ยวผมเติม อ้าวมีคนเป็นไททันเว้ย ฆ่าตัวตายครับ เรียกตัวใหม่ เลือกนี่เลยตัวโปรด มา มึงจะเป็นไททันเป็นอะไรมาเลยครับ รู้สูตรนะฮะถ้าไททันแม่งนอนเมื่อไหร่ผม ขึ้นที่สูงไว้ก่อนนะดีสุด แต่ว่า คนเป็นไททันแม่งจะวิ่งอาปากไปไปไปแบ ลองใช้ท่าอุ้ยมันออกไปแล้ว โหยไก่นี่ว่า อุ้ยกากกากกากอุ้ย นี่ <laughs> นี่คนเก่งเขาอย่างนี้ โอ้ ต้องล็อกตรงปากแล้วใส่ไปเก็บตา ชักเกิลนะ เอ้าโอ้ช่างเถอะหาห้องคนอื่นเล่น10 คนเต็มว่ะ เฮ้ยนี่ยังไม่เต็ม หรือเปล่าวะ เย้เต็มแล้วเหรอ อะไรวะ โหย ห้องอื่นก็ได้โห อ๋อ Forest 2ไม่อะ Forest ไม่มัน City มันสุดที่ผมเคยเล่นนะ หรือเปล่าวะ นี่อะไร Forest กูตายบ่อยสุดละเฮ้ยอันนี้เข้าได้นี่เข้าได้ เอ้าโชคร้ายเข้าไม่ได้ City โอ้ Forest ก็ได้วะ นี่เลยผมจะมาเล่นเอฮะเอเลนนะ <laughs> รอแบบ รอ มาไปช่วยเขาหน่อยก็ได้ฮะช่วยเขาก็ดี แต่ว่า เนี่ยที่เติมเสบียง โอ้ย อ๋อ ไอหมายเลขไม่ใช่อะมันคือต้นไม้นี่เอง อ๋อคิดตั้งนาน เดี๋ยวผมจะไปเล่นมอดแล้วเดี๋ยวดูมอดผม เฮ้ยเดี๋ยว โอ้
You're such a motivator. You gotta get your way. So sick of saying yes, sir, yes, sir. You're such an instigator. You wanna play the game. Take it or leave it. That's her, that's her. And I can't wait another minute.